สวัสดีครับนักเรียนนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ วันนี้เราก็จะมาพบในวิทยาการคำนวณนะครับ ซึ่งวันนี้คุณครูก็จะมาสอนนะครับ เกี่ยวกับนะครับ การเขียนโปรแกรมบล็อกคำสั่งนะครับ ตอนนี้เราก็ยังเรียนนะครับ อยู่ในเว็บไซต์ Code.org นะครับ ซึ่งที่ผ่านมานะครับในครั้งก่อนที่เห็นนักเรียนส่งงานมานะครับ อาจจะมีข้อผิดพลาดนะครับ หรือว่านักเรียนไม่เข้าใจบางอย่างนะครับ เดี๋ยววันนี้ครูก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็เห็นนักเรียนส่งมาน้อย อาจจะไม่เข้าใจในบางประการหรือบางอย่างของในการเขียนคำสั่งนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะเป็นเกมเกี่ยวกับผึ้งเงื่อนไขนะครับ ตอนนี้ที่ครูให้ทำนักเรียนทำอยู่นะครับให้นักเรียนเขียนบล็อกคำสั่งก็คือเป็นผึ้งเงื่อนไข 1 กับ 2 นะครับ วันนี้ครูมาแนะนำนะครับ ในผึ้งเงื่อนไข 1 ก่อนนะครับสำหรับผึ้งเงื่อนไขนี้ก็จะเป็นการใช้บล็อกคำสั่งนะครับ แบบมีเงื่อนไขนะครับ ซึ่งในนั้นมันก็จะมีการเขียนบล็อกคำสั่งแบบทำซ้ำมันก็จะมีอยู่ด้วยนะครับ มันก็จะผสมกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับนะแต่ก่อนอื่นส่วนมากนักเรียนนะครับ ก็น่าจะเข้ามาใช้นะครับ เขียนบล็อกคำสั่งในเว็บไซต์ Code.org ได้ทุกคนแล้วใช่ไหมครับทีนี้เวลาเราใช้มือถือนะครับ มันจะมีเวลาคุณครูดูงานที่นักเรียนส่งมาให้คุณครูนะครับ มันก็จะมีบางอย่างนะครับมันจะมีแถบบางอย่างนะครับ ปิดนะครับบังแถบการเคลื่อนไหวของพวกเราไว้นะครับนะเวลาเราส่งงานนะคุณครูจะให้แคปภาพหน้าจอเวลาเราเล่นผ่านด่านใช่ไหมครับซึ่งมันก็จะมีด่านอยู่ข้างบนใช่ไหมครับแต่ว่ามือถือบางเครื่องครูเห็นนักเรียนก๊อปมาแล้วมันมีเนี่ยนักเรียนสังเกตไหมครับที่คุณครูวาดเนี่ยวงปากกาสีแดงไว้นะครับ มันก็จะมีแถบนะครับ มันอาจจะมี error นิดหน่อยนะครับมันจะมีแถบตรงนี้บังเมนูแล้วก็บังด่านนะครับนะการผ่านด่านนะครับของนักเรียนอยู่นะครับ ก็ให้ถ้านักขึ้นแถบอย่างนี้นะครับ ให้ปิดไปก่อนนะครับ เห็นบางคนยังถ่ายติดแถบเนี่ยแถบ error นี้มาอยู่นะครับนะบางมือถืออาจจะมีข้อผิดพลาดนิดนึงนะครับ นักเรียนก็สามารถปิดไปได้เลยนะครับนะปิดแล้วก็เวลาจะแคปภาพหน้าจอนะครับ ก็แคปเวลานักเรียนแคปโค้ดนะครับ ก็คือครูจะเน้นนะแคปโค้ดตรงนี้นะครับมานะครับ นักเรียนปิดตรงนี้ก่อนนะครับอันนั้นครูแนะนำเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะครับทีนี้คุณครูก็จะเข้ามาในเว็บไซต์ Code.org นะครับ ซึ่งคุณครูก็ได้เข้ามาแล้วนะครับ สำหรับ เกมผึ้งเงื่อนไขนะครับนะก่อนหน้านี้เดี๋ยววันหลังครูค่อยอธิบายเพิ่มเติมอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นเขาวงกตซอมบี้นะครับ นะมันก็จะเป็นการใช้คำสั่งมีทั้ง คำสั่ง แบบมีเงื่อนไขนะครับนะแล้วก็ใช้คำสั่งแบบซ้ำๆชนิดต่างๆนะครับ วันนี้ครูจะให้นักเรียนนะครับคนที่ยังไม่ได้ส่งงานนะครับหรือยังไม่เข้าใจนะครับการใช้บล็อกคำสั่งแบบมีเงื่อนไขนะครับสามารถส่งงานนะครับเดี๋ยวครูก็จะส่งลิงก์ ไปใหม่อีกครั้งนะครับนะมานักเรียนดูคลิปนี้จบนะครับก็ให้นักเรียนสามารถเล่นแล้วก็ส่งงานมาเพิ่มเติมได้นะครับ ทีนี้มาดูกันเลยนะครับเมื่อเราเข้ามาในเว็บไซต์ Code.org แล้วนะครับ นักเรียนสังเกตว่าข้างบน นะครับข้างบนใช่ไหมครับ ตรงเนี้ย มันก็จะมี เป็น พัฒนาการนะครับแสดงว่านักเรียนผ่านด่านไปถึงไหนแล้วใช่ไหมครับ มันก็สำหรับเพื่อเงื่อนไขนะครับ1ตอนนี้ที่ครูให้นักเรียนทำก็จะมีทั้งหมด15ด่านนะครับเมื่อนักเรียนเล่นผ่านนะครับมันก็จะขึ้นเป็นตัว ขึ้นเป็นสี จากวงกลมสีขาวก็จะเป็นสีเขียวใช่ไหมครับนั่นคือแสดงว่าผ่านด่านเรียบร้อยแล้วทีนี้อันนี้คุณครูเนี่ย จะข้ามด่านนะครับคุณครูไม่เล่นทุกด่านนะเพื่ออธิบายคำสั่งบางด่าน นะครับให้นักเรียนเข้าใจนะครับนะ นักเรียนแต่ถ้านักเรียนเล่นนักเรียนต้องเล่นให้เป็นสีเขียวหมดทุกด่านนะครับและแคปภาพหน้าจอนะครับส่งมาให้คุณครูนะครับ เดี๋ยวส่งมาให้คุณครู ทีนี้เรามาดูกันนะครับ นี่ก็คือผึ้งนะครับตอนนี้เราเป็นตัวละครนะครับเป็นผึ้งซึ่งผึ้งก็ต้องมาเก็บดอกไม้นะครับนักเรียนสังเกตด้านซ้ายก็จะเห็นเป็นหน้าจอแสดงผลนะครับนะเป็น ตัวการ์ตูนนะครับทีนี้ในช่องนี้นะครับมันก็จะมีดอกไม้อยู่2ดอกนะครับดอกล่างนะครับก็จะมีเลข1นะครับดอกบนก็จะมีเลข3นั่นก็แสดงว่าผึ้งก็ต้องไปเก็บน้ำหวานนะครับที่ดอกไม้ทีนี้ต้องเก็บน้ำหวานให้หมดนะครับ ท่านั้นแสดงว่าเนี่ย ถ้าเป็นเลข1ก็แสดงว่าต้องเก็บน้ำหวาน1ครั้งถึงน้ำหวานจะหมดใน1ดอกนะครับส่วนดอกไม้ข้างบนนะครับมันมีเลข3ก็แสดงว่านักเรียนต้องเก็บดอกน้ำหวานในดอกไม้3ครั้งถึงน้ำหวานจะหมดนะครับเราถึงจะผ่านด่านนี้ไปได้ นั้นครูขอแสดงตัวอย่างให้นักเรียนดูนะครับในเขียนบล็อกคำสั่ง ก่อนอื่นครูก็จะให้นักเรียนสังเกตตรงนี้ด้วยนะครับ นักเรียนเห็นไหมครับตรงนี้ นักเรียนจะสังเกตว่าเขาจะเขียนว่าพื้นที่ทำงาน 1 ต่อ 8 บล็อกนะครับ หมายความว่านะครับ ถ้าให้ดีนะครับนะถ้านักเรียนสามารถทำงานได้เสร็จสมบูรณ์นะครับ ควรเขียนบล็อกคำสั่งนะครับ ไม่เกิน 8 บล็อกนะครับคำว่า1/8หมายความว่าเขาให้โควต้าว่าเนี่ยทั้งหมดมี 8 บล็อกใช่ไหมครับ แต่นักเรียนเขียนเกินได้นะครับ นักเรียนอาจบางคนนะอ๋อเหมือนที่คุณดูได้ดูงานนะครับ ได้ดูโค้ด บล็อกคำสั่งที่นักเรียนได้ส่งมาเนี่ยนักเรียนบางคนนะครับ ไม่ใช้คำสั่งทำซ้ำเลย นะครับ มันก็เลยทำให้บล็อกนะครับ ในเขียนคำสั่งมีจำนวนมากแล้วก็ยาวนะครับ ซึ่งเกินโควต้าไว้นะครับ ซึ่งให้ดีนะครับเนี่ยตรงนี้ก็จะเขียนว่า 8 บล็อกก็คือพยายามเขียนอย่าให้เกิน 8 บล็อกเท่ากับ 8 บล็อกได้นะครับ เหมือนเลข 1 ข้างหน้าเนี่ยนะครับนะ เลข 1 ข้างหน้าก็จะแปลว่าตอนนี้มันมีบล็อกคำสั่งอยู่ 1 บล็อก แล้วนะครับนะถ้านักเรียนเขียนตัวต่อไปนะครับ ตัวเลขนักเรียนสังเกตตัวเลขตรงนี้ด้วยนะครับ ว่ามันจะเปลี่ยน ว่ามันจะเปลี่ยนตาม ถ้าเราใส่บล็อกคำสั่งเพิ่มไป 1 ตัว ตรงนี้จากเลข 1 ก็จะเปลี่ยนเป็นเลข 2 นะครับดังนั้นนักเรียนควรจะทำ นะครับ เขียนบล็อกคำสั่งนะครับอย่าให้เกิน 8 บล็อกนะครับ ถึงจะถือว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับ นั้นนักเรียนลองมาดูกันนะครับ ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวลบก่อน นะครับ โอเค ทีนี้นักเรียนก็ต้องเรามาดูกันเลยนะครับ นักเรียนก็ต้อง ดูนะครับมันก็จะมีช่องสี่เหลี่ยมนะครับ แสดงถึงช่องในการเดินว่ามีกี่ช่อง นักเรียนก็ต้องวางแผน นับไปเลยนะครับอ้าวนี่มา1มา2มา3มา4มา5นะครับ ต้องเป็น5ช่องนะครับ ในการเดิน มา5ช่องถึงจะถึงดอกไม้ ดอกแรกนะครับนั้น แทนที่ว่าเราจะลากเดี๋ยวครูจะลากคำว่าไปข้างหน้าใช่ไหม ต้อง5ช่องใช่ไหม เห็นไหมครับพอคุณครูลากบล็อกคำสั่งไปข้างหน้ามา1ช่องนักเรียนสังเกตใช่ไหมครับ ว่ามันจะมีตัวเลขตรงนี้เปลี่ยนไปแล้ว นะครับ แปลว่าเราเนี่ยมันมี2บล็อกแล้ว5ช่องถ้านักเรียนลากเพิ่มไปอีกใช่ไหมครับเห็นไหมครับตัวเลขตรงนี้ก็จะเปลี่ยนตอนนี้มี4บล็อกคำสั่ง นะครับในพื้นที่การทำงานแล้ว นะครับ ซึ่ง มันเยอะเกินไปใช่ไหมครับฉะนั้นนักเรียนก็ต้องรู้จักใช้บล็อกคำสั่งแบบทำซ้ำมาช่วยนะครับนะ ฉะนั้นอันนี้ครูลบไปก่อนบล็อกคำสั่งแบบทำซ้ำว่ายังไงก็มาดูข้างล่างในแถบกล่องเครื่องมือเราก็ใช้บล็อกคำสั่งแบบทำซ้ำนะครับ แล้ว ลาก เราต้องเดินไปข้างหน้ากี่ครั้งครับ5ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ เปลี่ยนตัวเลขนะครับในการทำซ้ำว่า5ครั้งก็แปลว่าเดี๋ยวเราจะเดินไปข้างหน้า5ครั้ง พอเดินไปข้างหน้า5ครั้งเสร็จก็ทำยังไงครับก็เก็บน้ำหวาน เก็บน้ำหวาน1ครั้ง เมื่อเก็บน้ำหวานเสร็จเราก็ต้องขึ้นไปเก็บ ข้างบนอีกใช่ไหมครับ เราก็ต้องหันอะไรครับหันขวาก็ลากบล็อกคำสั่งลากบล็อกคำสั่งหันขวา ต่อไปเลยนะครับ หันขวาแล้วก็ไปข้างหน้าอีก ไปข้างหน้าอีกขึ้นไปข้างบนใช่ไหมครับ แล้วก็ เก็บน้ำหวาน ทีนี้การที่เก็บน้ำหวานเห็นไหมครับดอกไม้ดอกนี้มีน้ำหวานอยู่3ต้องเก็บให้หมดถึง3ครั้งใช่ไหมครับฉะนั้นเราก็แทนที่ว่าเราจะลากคำสั่ง เก็บน้ำหวานมา3ครั้ง ถ้าเก็บน้ำหวาน3ครั้ง นักเรียนสังเกตว่านะครับในพื้นที่การทำงานตรงนี้นะครับเห็นไหมมันจะเป็นเลข9ตัวสีเหลืองขึ้นมาแล้วนะครับ แสดงว่าเราใช้บล็อกคำสั่งเกินจากที่เขาให้ทำนะครับ มันก็สามารถ เราใส่บล็อกคำสั่งเกินได้นะครับเวลาเรากด นะครับมันก็ ผึ้งก็สามารถทำภารกิจก็คือเก็บน้ำหวานได้หมดแต่ว่าทำไมครับมันอาจจะไม่สมบูรณ์ก็คือเราใช้บล็อกคำสั่งเปลืองเยอะเกินไปนะครับนั้นถ้าเป็นเกี่ยวกับการทำซ้ำเราก็สามารถครูลบไปก่อน สามารถที่จะใช้บล็อกคำสั่งแบบทำซ้ำได้ นะครับครูก็ ลากบล็อกคำสั่งเก็บน้ำหวานมาใส่ในบล็อกคำสั่งทำซ้ำ แล้วก็คลิก เปลี่ยนตัวเลขเป็น3ครั้ง นะครับ คุณครูจะได้บล็อกคำสั่งนะเห็นไหมครับนักเรียนจะดู8พอดีเป๊ะเลยนะครับ นะ ทีนี้คุณครูก็จะมาดูว่าที่เราเขียนบล็อกคำสั่งเนี่ยนะครับ นะเพิ่งสามารถที่จะไปเก็บน้ำหวานได้เสร็จสมบูรณ์ได้หรือเปล่านะครับที่นักเรียนสังเกตว่าในด้าน ซ้ายมือนะครับ มันก็จะมีคำว่าเริ่มต้นนะครับ หรือเป็นขั้นตอนนะครับ ถ้าเราเริ่มกดเริ่มต้นทีเดียวนะครับ ผึ้งก็จะทำรัน นะครับก็จะเดินตามบล็อกคำสั่งนี้รวดเดียวทีเดียวจบนะครับแต่นักเรียนคลิกเป็นขั้นตอนเนี่ยนักเรียนก็จะได้เห็นนะครับเผื่อเราอาจจะมาแก้ไขหรือดูว่าบล็อกคำสั่งไหนไม่ถูกต้องนะครับถ้าเป็นขั้นตอนนะครับ มันก็จะแสดงถึงการ ทำคำสั่งนะครับตามจำนวนคลิกที่เราคลิกนะครับอย่างเช่นครูยกตัวอย่างเอา ครูคลิกที่เป็นขั้นตอนนะครับ เห็นไหมครับ คลิกหนึ่งครั้ง นะครับ มันก็จะมาคำสั่งทำซ้ำที่เดินไปข้างหน้านักเรียนเห็นไหมครับ เดินมาหนึ่งช่อง คลิกไปหนึ่งช่อง สามช่องสี่ช่องห้าช่อง ทีนี้พอครูคลิกอีกที ก็จะมาเห็นไหมครับ จะเห็นเป็น แถบขอบสีเหลืองนะครับ แสดงว่าตอนนี้ นะครับผึ้งกำลัง เรากำลังใช้คำสั่งเก็บน้ำหวานนะครับผึ้งก็เก็บน้ำหวาน นี่ครูคลิกต่อไปก็มาคำสั่งที่หันขวานะครับ อันนี้ก็เป็นการรันแบบเป็นขั้นตอนนะครับ ไปข้างหน้า แล้วก็กดต่อไป ก็เสร็จแล้วนะครับ นี้ก็จะขึ้นข้อความอย่างนี้ก็แสดง เหมือนที่ข้อความว่าขอแสดงความยินดี คุณทำปริศนาที่หนึ่งได้สำเร็จนะครับ แล้วก็ คุณเพิ่งเขียนรหัส7บรรทัดนะครับ ทีนี้คุณครูเห็นบางคนนะครับ แคปภาพหน้าจอหน้านี้มานะครับ ก็ได้นะครับ แต่ไม่เป็นไรแต่ว่าอยากให้นักเรียนแคปภาพหน้าจอที่มีโค้ดมา ซึ่งถ้านักเรียนเล่นผ่านด่านได้นี้ได้แล้วใช่ไหมนักเรียนก็กดต่อไปได้เลย พอกดต่อไปมันก็จะไปขึ้น ด่านที่2ใช่ไหมครับ นักเรียนสังเกตแถบ นะครับแถบข้างบน นะครับแถบข้างบนตรงเนี้ย แถบข้างบนตรงเนี้ย สังเกตเห็นใช่ไหมครับ ว่าเนี่ย ตรงเนี้ยด่านที่1มันก็จะเป็นแถบสีเขียวแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาขึ้นด่านที่2นะครับ ทีนี้ที่คุณครูให้นักเรียนแคปภาพหน้าจอนะครับ ตอนนี้เราอยู่ด่านที่2นะครับ แต่ถ้าครูต้องการแคปภาพหน้าจอให้นักเรียนส่งงานก็คำสั่งมานะครับ นักเรียนเมื่อเล่นผ่านไปแล้ว นักเรียนก็สามารถกด back นะครับ ในมือถือก็กดย้อนกลับมาได้ครับ สำหรับในโน้ตบุ๊กนะครูกดตรงนี้ก็ได้นะครับ กด back ด้านนี้ก็ได้ หรือจะ ไปจิ้มนะครับ ในถ้าเป็นในมือถือนะครับ นะหรือคุณครูกดทางโน้ตบุ๊กก็คือเอามือเนี่ยไปกด ย้อนกลับมาด่านที่1ก็ได้นะครับเนี่ยครูก็ย้อนกลับมาด่านที่1แล้ว นะครับ เมื่อครูย้อนกลับมาด่านที่1นะครับ มันก็ยังเห็นนะครับบล็อกคำสั่งที่เราทำไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ที่เราทำผ่านด่านมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นั้นครู อยากให้นักเรียนเนี่ยก๊อป นะหรือแคปหน้าจอส่งงานนะหน้าเนี้ยหน้าที่มีบล็อกคำสั่ง นะครับเนี่ยบล็อกคำสั่งตรงเนี้ย นะอยากเห็นแล้วก็อยากเห็น ข้างบนด้วยนะครับนะทั้งแถบก็คือเนี่ยเหมือนนักเรียนก๊อป หน้านี้มานะครับคุณครูก็จะได้เห็นบล็อกคำสั่งที่นักเรียนเขียนไป แล้วก็เห็นนะครับด่านที่นักเรียนผ่านที่เป็นสีเขียวในด่านที่1นะครับนะนักเรียน เวลาส่งงานนักเรียนย้อนกลับมาแคปภาพหน้าจอได้นะครับ นะครับมา เดี๋ยวครูลบก่อนนะครับ นี่ก็แสดงว่าเราผ่านด่านที่1ได้แล้วนะ ทีนี้อันนี้เป็นการคุณครูจะแนะนำไม่ สอนนักเรียนไม่ครบทุกด่านนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะดูด่านที่มีคำสั่งเพิ่มเติมขึ้นมานะครับด่านที่2นักเรียนน่าจะทำได้ เดี๋ยวคุณครูดูคำสั่งเพิ่มเติมขึ้นมา มาดูหน้านี้นะครับ ในด่านที่3นะครับ ก็จะมีคำสั่งเพิ่มเติมขึ้นมา ทีนี้คุณครูขอ ปิด อันนี้ก่อนนะที่คุณครูทำไปแล้วนะครับ ตรงนี้นักเรียนจะสังเกตว่ามันจะไม่เหมือนด่านที่แล้วนะครับ ใน หน้าจอที่แสดงการทำงานของผึ้งนะครับ การเก็บน้ำหวานของผึ้งนักเรียนจะสังเกตว่ามันจะมีดอกไม้สีม่วง ซึ่งมีเครื่องหมายคำถามอยู่ มันก็แสดงว่า ไม่รู้ว่าเนี่ยเราต้องเก็บดอก น้ำหวานเท่าไหร่นะครับ นั้นถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็ต้องใช้คำสั่ง นะครับ ถ้า นะครับ อยู่ด้านนี้นะครับ มองเห็นไหมครับ ตอนนี้เราก็จะใช้คำสั่งถ้ามีน้ำหวานนะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยก็คือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ if นะครับ if if ก็คือถ้ามีน้ำหวานเท่ากับ1ให้ทำ นะครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับ บางทีครูพูดอาจจะไม่เข้าใจเอาเดี๋ยวครูแสดงให้ดูนะครับ ทีนี้สำหรับพื้นที่การทำงานนี้นะครับ มันจะมีโควต้านะครับ ให้เราทำ5บล็อกถึงจะว่าสำเร็จนะครับ ถึงว่าจะเสร็จสมบูรณ์ นะครับ นั้นเรามาดูนะครับ ทีนี้ปึ้งเราก็นับไปเลย ข้ามมาถึงดอกไม้ต้องเดินกี่ช่องครับ1ช่อง2ช่อง3ช่อง ฉะนั้นแทนที่เราจะลากไปข้างหน้า3ช่อง เราก็ใช้คำสั่งทำซ้ำ แล้วก็ คลิกไปข้างหน้า3ช่องใช่ไหมครับใช้คำสั่ง ตอนนี้เราใช้ มาดูที่พื้นที่การทำงานนะครับ ข้างหน้าตอนนี้เราใช้บล็อกคำสั่งไป3บล็อกแล้วนะครับ มีทั้งหมด5นะครับ นั้นพอ5เสร็จเราจะกดน้ำหวานใช่ไหมครับ เราไม่รู้ว่ามีน้ำหวานต้องเก็บจำนวนกี่ครั้งถึงจะหมดเราก็ใช้คำสั่งถ้า นะครับซึ่งอยู่ด้านล่างลากมาเลย ถ้ามีน้ำหวานเท่ากับ1ก็คือให้ทำการเก็บน้ำหวาน แค่นี้นะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันว่าเราเขียนโค้ดถูกหรือเปล่านะครับ ว่าผึ้งจะเก็บน้ำหวานได้เสร็จสมบูรณ์อีกหรือเปล่านะวันนี้ครูไม่คลิกแบบขั้นตอนนะครับ ครูมาคลิกแบบเริ่มต้นเลยนะครับ อ้าว เป็นไงครับ แสดงว่าเราผ่านด่านนี้เรียบร้อยแล้ว ก็คลิกไปด่านต่อไป นะครับเห็นไหมครับ ถ้าคุณครูจะให้นักเรียนส่งงานด่านที่3นักเรียนก็ต้องกดย้อนกลับมาแคปโค้ด นะครับด่านที่3เหมือนด่านที่4มันก็จะคล้ายๆกันนะครับนั้นครูขอข้ามไปนะครับ เพื่อแนะนำคำสั่งนะครับ เพิ่มเติม อันนี้ก็ คล้ายๆกันนะครับ อันนี้คล้ายๆกัน ครูข้ามไปเลย นะครับ อันนี้ก็คล้ายๆกันเดี๋ยว มันมีบล็อกคำสั่งเพิ่มเติมอะไรอีกอย่างนึง คล้ายๆกัน เรามาดูด่านที่9ด่านที่9ก็คล้ายๆกันนะครับ โอ้ด่านที่10นี้ยาวหน่อยครูเดี๋ยวครูจะแนะนำด่านที่10ด่านอื่นนักเรียนไปทำเองนะครับ นะไปเขียนบล็อกคำสั่งเองนั้นด่านที่10เดี๋ยว ครูก็ มาเดี๋ยวคุณครูดูให้นะครับ นั้นครูขอเก็บก่อนดีกว่านะครับ เก็บไปเลย นะครับเดี๋ยวนักเรียนมาดูพร้อมคุณครูนะครับคุณครูมาแนะนำนะครับนะก็คือในด่านที่10มันก็จะมี เพิ่มเติมมาอีกนะครับเมื่อกี้เราจะมองเห็นแต่ดอกไม้ครับตอนนี้มันจะเริ่มเนี่ยพอด่านยิ่งสูงไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะมีอุปสรรคท้าทายให้พวกเราได้เขียนโค้ดแก้ปัญหากันนะครับ ซึ่งมาดู ด้านซ้ายนะครับในช่องแสดงผลนะครับจะเห็นว่ามันจะมีดอกไม้มีดอกสีแดงซึ่งมีตัวเลขนะครับ นี่มีดอกสีม่วงซึ่งไม่รู้จำนวนน้ำหวานแล้วก็มีรังผึ้งด้วย1และมีเลข1นั่นก็แสดงว่าถ้าเป็นดอกไม้เราต้องเก็บน้ำหวานนะครับถ้าเป็นรังผึ้ง ถ้ามีรังผึ้งนะครับก็คือเราต้องใช้การผลิตน้ำผึ้งนะครับ นั้น นักเรียนมาดูนะครับว่าคุณครูเขียนบล็อกคำสั่งเป็นยังไงดูเป็นตัวอย่างนะครับ งั้นเริ่มต้นเลยนะครับเริ่มต้นก็คือ ผึ้งต้องเดินไปกี่ช่องถึงจะถึง ดอกไม้ดอกที่1นะครับ1 2ใช่ไหมครับแล้วก็ใช้บล็อกคำสั่งแบบทำซ้ำนะครับ เพื่อประหยัดบล็อกคำสั่งตอนนี้เรามีโควต้าทั้งหมดถ้ามาดูที่พื้นที่ทำงานนะครับมีอยู่14บล็อกใช่ไหมครับตอนนี้เนี่ยเริ่มใช้ไป2บล็อกแล้วนะครับก็ไปข้างหน้า นะครับ ไปข้างหน้าอีกครั้ง2ครั้งก็เปลี่ยนตัวเลข ที่ทำซ้ำ2ครั้งนะครับไปข้างหน้า2ครั้งเมื่อไปข้างหน้าเสร็จก็เก็บน้ำหวานเรารู้จำนวนน้ำหวานแล้วใช่ไหมครับดอกไม้ ดอกสีส้มมี1ใช่ไหมครับนั่นก็แปลว่าเราเก็บน้ำหวานแค่1ครั้งน้ำหวานก็จะหมดดอกเมื่อเก็บน้ำหวานเสร็จก็ทำไมครับ หันขวาใช่ไหมครับ หันขวา หันขวา หันขวาเสร็จก็เดินมาอีกกี่ครั้งครับ1 2 2ครั้ง นะครับเราก็ใช้บล็อกคำสั่ง ทำซ้ำอีกแล้วก็เอาบล็อกคำสั่งไปข้างหน้านะครับ ตรงนี้2ครั้งก็เปลี่ยนตัวเลขเป็น2ครั้ง จากนั้นก็ทำไมครับ ถ้าเราไม่รู้นะครับเห็นไหมดอกตัวดอกสีม่วงใช่ไหมครับมันจะมีเครื่องหมายคำถามอยู่เราไม่รู้ว่าเราต้องเก็บกี่ครั้งถ้าเราใช้คำสั่งถ้านะครับ ถ้ามีน้ำหวานเท่ากับ1นะครับถ้ามีน้ำหวานเท่ากับ1ก็คือทำดูก็คือทำนะครับทำก็คือเก็บน้ำหวานจากดอกไม้ดอกนั้น เมื่อเก็บเสร็จก็ ทำไมครับหันขวา อีกครั้งนะครับเมื่อเก็บเสร็จก็หันขวา หันขวาเสร็จก็เดินต่ออีกครั้งครับ1 2 3ก็ใช้บล็อกคำสั่ง เดินไปข้างหน้าอีก3ผมก็จะเปลี่ยนตัวเลขที่เลข3นะครับ ทำไมต่อครับก็ ผลิตน้ำผึ้ง พอ3ครั้งใช่ไหมทำซ้ำเดินไปหน้า3ครั้งก็จะถึงที่รังผึ้งนะครับ นะเราก็ผลิตน้ำผึ้งเราเก็บดอกไม้ถ้าถึงรังเราก็มาผลิตน้ำผึ้งใช่ไหมครับ13 บล็อกแล้ว เดี๋ยวมาดูนะว่าจะถูกหรือผิดนะครับ เดี๋ยวครูใช้ ปุ่มนะครับเริ่มเลยนะครับ มาแล้ว โอ้โห แสดงว่า ทำได้สำเร็จนะครับแล้วก็ใช้บล็อกคำสั่งไม่เกิน นะครับที่เขากำหนดไว้ครูก็ไปด่านต่อไป นะครับ ก็คือขึ้นด่านที่11ทีนี้ด่านที่11นี้แหละครับนะคุณครู อยากจะดูนักเรียนนะครับ นะให้นักเรียนนะครับ ทำด่านที่ 11 นะครับ และแคปภาพหน้าจอเหมือนที่ครูแนะนำนะครับ ส่งมาให้คุณครูในไลน์ห้องอีกครั้งนะครับนะเดี๋ยวคุณครูจะส่งลิงก์ไปใหม่ นะครับให้กับนักเรียนทำใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณครูอยากรู้ว่าไง เดี๋ยว ครั้งหน้านะครับ เดี๋ยวครูจะ มี คลิปนะครับ หรือว่าเราจะแนะนำออนไลน์นะครับ นะด่านที่ 11 ว่า เป็นยังไงนะครับนะ แล้วก็มีผึ้งเงื่อนไข 2 นะครับ มันจะมีการใช้ฟังก์ชันเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ซึ่งจำเป็นนักเรียนต้องเรียนรู้ไว้นะครับ นะ สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวคุณครูขอ จบนะครับ การสอนเรื่อง การเขียนบล็อกคำสั่งผึ้งเงื่อนไขไปแค่นี้นะครับหวังว่านักเรียนคงจะสนุกนะครับ กลับไปเขียนบล็อกคำสั่งและแคปหน้าจอส่งภาพมาให้คุณครูนะครับ นะเรามีงานที่ท้าทายอยู่ 15 ด่านนะครับ แต่ว่านักเรียนส่งด่านที่ 11 มานะครับ ก็คือเป็นผลงานนักเรียนนะครับครูอยากเห็นโค้ดคำสั่งของนักเรียน อย่าลืมนะครับ ว่าอย่าให้เกินพื้นที่ทำงานนะครับ ถ้านักเรียนทำเกินพื้นที่ทำงานนะครับ บางทีมันก็ผ่านด่านได้นะครับ แต่อาจจะไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับนะ มันก็จะรู้สึกมันจะขึ้นเป็นแถบสีเขียวเหมือนกัน แต่เป็นแถบสีเขียวไม่เต็มเหมือนตัวอย่าง เหมือนแบบนี้นะครับ มันจะเป็นแถบกลวงๆเงี้ย แต่เดี๋ยวนักเรียนลองดูแล้วนะครับ นะว่าเป็นยังไงงั้นเราลองเล่นนะครับ ลองผิดลองถูกได้นะครับ ใช้การแก้ปัญหาแล้วก็ใช้การคิดนะครับ นะมันไม่ใช่เล่นเกมธรรมดาเนี่ย นักเรียนอย่าคิดว่าครูให้เล่นเกมอะไรไร้สาระไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นการพื้นฐานในการ คิดในการเขียนโปรแกรมในการใช้คำสั่งต่างๆนะครับ ถ้านักเรียนรู้จักใช้คำสั่งนะครับ เราสามารถประหยัดบล็อกนะครับ ถ้าเราชำนาญนะครับ เราสามารถที่จะแก้ปัญหาต่างๆ อันนี้ก็คือเป็นปัญหาเล็กๆ ให้กับนักเรียนนะครับ ฝึกการแก้ปัญหาโดยใช้บล็อกคำสั่งนะครับ มันยังมีปัญหาอย่างอื่นอีกนะครับ ที่รอนักเรียนแก้ไข นะครับดังนั้นเรามานะเล่นเกมเพื่อ ท้าทายความสามารถของเรานะครับวันนี้ครูขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวครูก็จะส่งไปให้กับนักเรียนนะครับ วันนี้ที่จริงคุณครูก็จะ แนะนำออนไลน์แต่ต้องขออภัยจริงๆ วันนี้ครูอาจจะเข้าช้าไปหน่อยไม่ได้นัดหมายล่วงหน้านักเรียนนะครับเดี๋ยวครูจะส่งคลิปไปให้แล้วก็ส่งลิงก์นะครับ ไปให้นักเรียนทำส่งมาอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับนักเรียนทุกคน สวัสดีครับ